สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารู้จักกับวิธีการใช้งานคำสั่ง modifier simpledeform กันนะครับ การใช้งานคำสั่ง simpledeform ก็คือการเปลี่ยนรูปทรงวัตถุในแนวแกนที่กำหนด หรือสามารถใช้จุดอ้างอิงอื่นๆ ในการเปลี่ยนแปลงได้ เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับก่อนอื่นก็จะทดลองสร้างกล่องขึ้นมา หนึ่ง กล่องนะครับ อันนี้ก็จะให้เห็นว่าในแนวแกนที่เราจะทำการแก้ไขตัววัตถุนี้ก็คือแกน x y แล้วก็ z นะครับ การใช้งานโดยเลือกวัตถุ แล้วก็ใช้คำสั่ง modifier เลือกเป็น simpledeform จะเป็นการจัดการรูปทรงวัตถุตาม shape เลยนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นภาพเดี๋ยวผมจะเพิ่มความละเอียดของโมเดลกล่องตัวนี้นะครับ ให้ใส่เป็น subdivision เลื่อนมาไว้ด้านบนนะครับ เพื่อทำการแบ่งรูปทรงก่อนที่จะใช้ simpledeform นะครับ อันนี้ก็จะใช้รูปแบบ simple เลือก level สัก สาม แล้วกัน optional display ออกจะได้เห็น wireframe นะครับ เรามาดูที่คำสั่ง twist นะครับ เวลาการเปลี่ยนค่านะครับ ก็จะเปลี่ยนตามรูปทรงนั้นๆเลย อันนี้ก็จะเป็นแนวแกน x นะ ก็คือจะเป็นการบิดในด้านแกน x นั่นเองเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นแกน y นะครับ นี่นะ ส่วนของการบิดเนี่ยก็จะถูกบิดในแนวแกน y ถ้าเป็นแกน z ก็เช่นเดียวกัน ต่อไปการ blend จะเป็นการหมุนรอบของวัตถุเลยนะครับ เราสามารถปรับมุมได้จนถึง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ครบรอบเป็นวงกลมแบบนี้เลย ในส่วนของแกน y แล้วก็แกน z ก็เช่นเดียวกัน นี่นะ ต่อไปในส่วนของ taper จะเป็นการปรับเอียงยืดขนาดของแกนนั้นนี่นะในด้านของแกน x นะครับ ถ้าค่าเป็นลบเนี่ย ด้านที่อยู่ด้านขวาก็จะเล็กลง ถ้าค่าเป็นบวก ค่าที่อยู่ด้านขวาก็จะเพิ่มขึ้นนี่นะครับสลับกัน ก็เปลี่ยนในทั้งแกน x y z เช่นเดียวกันนี่นะ ต่อไป stretch ก็คือการบีบเข้าออกของด้าน ถ้าค่าเป็นศูนย์ก็คือปกติ แต่ถ้าเกิดค่าเป็นลบเนี่ย ด้านขวาเนี่ยก็จะเริ่มบีบเข้ามา จนถึงจุดจุดหนึ่งถ้าลบมากๆ จนถึงลบสองตัววัตถุก็จะแบนราบแบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้ามากกว่าลบสองก็จะเป็นการกลับด้าน แล้วก็กลายเป็นการยืดออกไปนี่นะครับแบบนี้ แต่ถ้าเกิดปรับมาเป็นบวกนะครับ ด้านก็จะถูกยืดออกไปแบบนี้นะครับ ส่วนของตรงกลางเนี่ยก็จะเล็กลงเรื่อยๆ จนถึง สองนี่นะฮะ วัตถุก็จะเกือบขาดออกจากกันแบบนี้แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดมากกว่าสองเนี่ยก็จะเกิดช่องว่างเพิ่มขึ้นมาตรงกลางแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะสลับด้านกันนะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งแกน x y แล้วก็ z เช่นเดียวกันนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับ ผมก็จะใช้โมเดลเด็กตัวนี้นะครับ ทดลองเลือกคำสั่ง add modifier simpledeform เดี๋ยวลอง twist ดูนะครับ ก็จะคล้ายโมเดลกำลังเดินอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงหัวนี่ก็ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดเอามาลองใช้งานก็อาจจะต้องมีการปรับตั้งค่าในส่วน option ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกใช้งานกับ vertex group ก็ได้นะครับ ที่จะมีผลกับการ modify นี้ หรือว่าเราสามารถล็อกแกนอื่นๆ ที่เราไม่ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวลองหมุนในแนวแกน y ดูบ้างนะตัวโมเดลก็จะบิดในแนวแกน y คล้ายๆการออกกำลังหรือว่า exercise เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในแนวแกน z นะก็จะเป็นแบบนี้ ในส่วนการบิดของแกน y นะครับที่แขนไม่ไปเนี่ย เป็นเพราะว่าจุด origin นะครับ อยู่ในช่วงแขนพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยมีผลนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองสร้าง จุดอ้างอิงขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ เลือกใช้เป็น pan axis แล้วก็จะให้โชว์แกนด้วยนะครับ เราจะได้ดูง่ายๆนะ แล้วก็ในส่วนของ origin นะครับ แล้วก็เลือก pan axis ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่อันนี้ แล้วเราลองทำการขยับดู อันนี้แกนหมุนก็จะอยู่ที่ ตัว pan axis ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับ ขึ้นมา ให้อยู่ประมาณเอวแล้วกัน แล้วก็ลอง ขยับแกนดู จะได้ประมาณนี้ แล้วถ้าเราลองหมุนในแนวแกน Z ตัวแขนก็จะถูกบิดออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าจุดหมุนของ origin นะครับ เราปรับเลื่อนลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนที่ห่างออกไปเนี่ย ก็จะมีผลของการ modify เนี่ยนะ นะ ลองเป็นแบบ blend นะครับ ถ้าเป็นแกน x ก็จะหุบเข้ามาแบบนี้นะครับ ตัวโมเดลก็จะเหมือนก้มหรือว่าเงยขึ้น จะลองสร้างเป็นการ sit up ดูก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นแกน y ตัวโมเดลก็จะเหมือนเอียงข้างๆนี่นะฮะ หรือถ้าเป็นแกน z แขนก็จะถูกบีบเข้ามา ต่อไปในส่วนของ taper ก็จะเป็นการเอียงด้านข้าง ถ้าเป็นแกน y ก็จะบีบและยืดด้านหน้ากับด้านหลัง แกน z ก็จะบีบแล้วก็ยืดในด้านตั้ง ในส่วนของ stretch ก็จะเป็นการยืดหดของตัวโมเดล ในส่วนของการใช้งาน simpledeform นะครับทำให้เราสามารถปรับแต่งตัวโมเดล แล้วก็สามารถจัดการแก้ไขทีหลังได้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการนำไปใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะผมจะลองสร้างยางอย่างง่ายๆดูนะครับ รูปทรงพื้นฐานนะครับ อันนี้สร้างจากสี่เหลี่ยมใช้การ Boolean Modify นะครับ ตัดให้เป็นรูปทรงส่วนหนึ่งของยาง แล้วก็ใช้คำสั่ง Array Modify นะครับ ในการสร้างขนาดของยางออกไป จากนั้นนะครับเราก็ใช้คำสั่ง simpledeform ตัวนี้โดยใช้คำสั่ง blend นะ แล้วก็ ปรับ องศานะครับให้เป็น สามร้อยหกสิบ เราก็จะได้การทำล้อด้วยคำสั่ง simpledeform นะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับการใช้งานคำสั่ง simpledeform นะครับ เป็นคำสั่ง modify นะครับที่ช่วยให้เราสามารถปรับแต่งตัวโมเดลของเรา มีการเปลี่ยนแปลงของด้าน หรือการบิด รูปทรง ซึ่งเราสามารถปรับแก้ไขตั้งค่าทีหลังได้สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ